สรุปแล้วทำไมดรีมถึงบอกว่าแบบ fold นะคะ ริ้วรอยที่เป็นรอยพับแบบ fold เนี่ยมันยากกว่าแบบ Dynamic Line และ Static Line เยอะเลยค่ะ เนื่องจากว่า fold นะคะมันเป็นปัญหาที่เกิดมาจากความเสื่อมของร่างกายค่ะ หลายๆ โครงสร้างเอามายำรวมมิตรกันนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะการที่คนไข้หนึ่งคนเดินเข้ามาแล้วก็มีปัญหาเรื่องโฟเนี่ยดรีมก็เลยจะต้องจับทำหัตถการหลายอย่างมากเลยค่ะ คือแทบจะทุกอย่างเลยนะคะ ยิ่งระดับความเสื่อมของโครงสร้างต่างๆ เขามีเยอะก็ต้องยิ่งทำหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็น HIFU RF ร้อยไหมโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ เลเซอร์ resurfacing ไม่ resurfacing นะคะ อะไรก็แล้วแต่ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันเสื่อมมากนะคะ จนถึงขั้นที่เราจะต้องพึ่งพาศัลยกรรมร่วมด้วยนะคะ มันก็ต้องทำค่ะดรีมเลยมองว่าปัญหาของโฟค่ะ มันยากมากกว่าเยอะๆเลยนะคะ เพราะต้องทำหลายอย่างไง ส่วนในเรื่องของลายเหรอคะที่เราบอกไปค่ะ ถ้า Dynamic Line นะคะ ก็ฉีดแค่ Botulinum Toxin หรือว่า Botox นะก็จบแล้ว แต่ถ้าเป็น Static Line นะคะ ก็เนี่ยแหละ Resurfacing Laser หรือว่า Resurfacing Device นะคะ เครื่องมือปูผิวใหม่นะ แล้วก็รวมไปถึงอาจจะใช้ในศาสตร์ของเรื่องของ Biomedical Technology นะคะ ก็คือเป็นเทคโนโลยีชีวภาพทางการแพทย์ที่เราได้จากสเต็มเซลล์หรือว่าเซลล์ต้นกำเนิดนะคะ จาก Human Placenta รกเนี่ยนะคะ เอาเข้าไปช่วยค่ะ คือพอทำไปแค่หัตถการเดียวแค่เนี้ยก็เห็นผลแล้วเออค่ะ เห็นผลแล้วเพราะว่าผิวมันเกิดใหม่ไงนะ มันก็จะเป็นผิวที่เรียบเนียนนะคะ คุณภาพดีมากขึ้นนะคะ พวกริ้วรอยถาวรเนี่ย ในบางคนที่มันไม่ได้ร่องลึกมากนะคะทำครั้งเดียวคือหายเลยนะ หายเกลี้ยงเลยนะค่ะ แต่ว่าไอ้เจ้าโฟเนี่ยโอ้โหทำสารพัดอย่างเลยค่ะ หมดเงินเป็นแสนเป็นล้านนะคะ <laughs> ยังไงล่ะไอ้เจ้าโฟนะคะ มันก็ดีขึ้นนิดเดียวค่ะ เพราะว่ามันเป็นความเสื่อมของหลาย ๆ โครงสร้างรวมกันค่ะ ฟังแล้วก็อย่าท้อใจนะคะ ถ้าใครคนไหนที่มีปัญหาเรื่องโฟแล้วนะคะ ก็ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่ยากจริงอะ